ที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรักก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม จะรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมายไปไฟโบกหน่อย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ขอบคุณมากครับผม แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี่ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม จะรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อนขอเสียงให้ตัวเองหน่อยแล้วน่ารักมากๆเลยครับ ทุกคนน่ารักมากครับผมขอบคุณมากๆครับ บอกเลยว่าตื่นเต้นถ้าเห็นน้ำมือสั่นเนี่ยครับ พร้อมกัน ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ จะให้เธอจนกว่า เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม จะรอให้ฉัน หยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรัก เย้ ก่อนอื่นนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ข้างหน้ามากครับพี่กรี๊ดดังมากผมชอบพี่มากเลยครับ ข้างหลังอาจจะเสียงแหบแล้วครับไม่ได้กรี๊ดนาน ไม่ครับคือแค่ทุกคนมาก็ดีใจมากเลยครับขอบคุณมากจริงๆครับแล้วก็วันนี้ต้องบอกนะครับว่าขอบคุณทาง Bluport ที่จัดงานดีๆนะครับวันนี้เขาก็เป็นนี่ครับ BLÚ Winter Market นะครับถามว่าคืออะไรข้างหลังครับหันไปดูข้างหลังครับร้านอาหารเยอะแยะเลยนะครับผมอย่าลืมก็อุดหนุนพวกเขาด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็ดีนะครับบรรยากาศก็ ไม่เชิงโรแมนติกแต่ก็แบบชิลๆเนาะก็แบบอยากจะให้ทุกคนมาชิลกันครับแล้วก็ เพิ่งมาครั้งแรกรู้สึกประทับใจมากครับถ้ามีโอกาสผมจะมาที่นี่ครับอาจจะมาทั้งงานและก็ไม่งานครับ <laughs> มาเดินเล่นครับ อะไรนะครับ มาตีกอล์ฟใช่ครับผม <laughs> ก็วันนี้ก็เห็นเฮ้ย Do you live here? Yeah, you. Do you live here? Hey, do you live here? Holiday? Nice, man. Great place. Trust me, man. You're gonna enjoy it. ที่นี่เป็นเมืองที่ฝรั่งเยอะมากนะครับก็เจอก็ดีผมเองก็มีเพื่อนฝรั่งที่เหมือนกันครับ ป้ายอะไรอ่ะ ข้างหลังเขียนว่าอะไรครับ อยากฟังไหมครับเพลงแพ้ทางอะ อยากไหมครับ จัดให้ ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่พ้าไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ เย้ ข้างหลังสุดเลย คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้ดอกไม้ดูมาวัดสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป เหมือนจะมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โห เอาไงกันดีละกับหัวใจเอาไงกันดีละกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปองลงรักเธอจริงๆฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อย่าบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โหเอาไงกันดีละกับหัวใจเอาไงกันดีละกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปองลงรักเธอจนหมด หมดใจ หมดใจ สบายใจแล้วกลับบ้านนอนหลับฝันดี ฮะ <laughs> นึกว่ามีอีกเพลง
ตกใจตกใจ
ตกใจนึกว่าแถมอีกเพลง
เออนะคะ เมื่อกี้เป็นไงบ้างคุณเจมส์มาร้องเพลงเพราะไหมคะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยแค่กินน้ำยังหล่อเลยนะคะตอนที่บอกว่าจัดให้นะคะคือทุกคนนี่แบบว่าแทบจะอยากจะรับเหงื่อของคุณเจมส์มามาก
เสียงแหบครับ
เสียงแหบอ๋อ
เป็นคนเสียงแหบครับ
นึกว่ากำลังแบบสดชื่นกับน้ำที่ดื่มไปนะคะ
ด้วยครับผม
ด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมีทิชชู่เดี๋ยวทิชชู่ให้คุณเจมส์มานิดนึงนะคะ
ครับ ขอบคุณครับผม
นะเหงื่อหยดขนาดนี้แทบจะอยากมีคนขึ้นมาซับไหนใครอยากซับเหงื่อให้บ้างน่าเบื่อ
ขอบคุณมากครับ
คิดว่าจะผ่านด่านดิฉันไปได้เหรอคะ ยากนะคะพูดเลยทีนี้นะคะร้องเพลงไปแล้วนะคะคุณเจมส์อาจจะ
ครับ ครับผม
หายใจหายคอก่อนสักพักหนึ่ง <laughs> โอเคหมดเวลานะคะทีนี้ค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะว่าช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างเผื่อบางคนบอกว่าอุ้ยเปิดช่องไหนก็เจออ่ะ
ช่วงนี้ก็ ขอบคุณครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ขอบคุณครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ถ่ายละครอยู่ครับเพิ่งปิดกล้องละครเรื่องอาคมไปครับก็เดี๋ยวปีหน้าได้ดูครับเล่นกับมากกี้
อ๋อ อาคม เล่นกับมากกี้
yes มากกี้แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานด้วยกันครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับ
โอเค ค่ะ
รุ่งกับ ชื่อพี่ทรงครับก็เป็นแนวแบบแอคชั่นเป็นแฟนตาซีเป็น
อ๋อ
CG เยอะๆครับผมคอมพิวเตอร์กราฟิกเยอะครับสนุกครับแล้วก็สายธารหัวใจกำลังถ่ายอยู่กับมิ้นท์ชลิดาครับ
ขนาดนั้น แสดงว่าผลงานให้ติดตามเพียบเลย
ครับปีหน้าได้ดูครับปีหน้าก็ปีนี้ก็
ปีหน้า
ดูเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษย้อนหลังไปก่อนแล้วกันครับ
ย้อนหลังไปก่อนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับผม
โอเคได้อยู่ ทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้คุณเจมส์มาคะ
ครับผม
ชิ้นนี้ของคุณเนาะที่คุณได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
yes
เป็น <laughs> ไม่ใช่นะคะ เป็นปลอกคอน้องหมาน้องแมว
ปอกคอใช่ไหมครับไม่ใช่ปอก <laughs> ไม่ใช่ปอกนะ
ปอกคน หรือปอกคนได้หมดทุกอย่างเอาที่สบายใจนะคะ
ครับผม
ช่วงหน้าหนาว
นี่ติดแน่นแล้วนะครับผมเมื่อกี้กาวที่ว่าที่แบบมันต้องทุบๆเพื่อที่จะได้แน่นนะครับผม
นั่นแล้วนั่นแล้ว อ๋อ มีเหตุผลเนาะ
ครับผม
โอเค <laughs> ใช้ด้ามไม้ทุบนะคะโอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลกันหน่อยดีกว่านะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
ก็อย่างที่ได้บอกไปว่าใครที่ซื้อสินค้าภายใน Bluport นำบิลใบเสร็จนะคะ มารับเป็นตัวชิ้นส่วนเนาะเพื่อที่จะทำการจับรางวัลกันนะคะ
ครับ
แล้วตอนนี้รายชื่อทั้งหมดก็อยู่ในกล่องนี้เรียบร้อยแล้วทันทัน น่าเราต้องมีเอฟเฟกต์เองนะ <laughs> อ่ะกล่องอยู่ทางด้านนี้ เดี๋ยวน้องแพนจะขออนุญาตจับ นะคะหรือว่าคุณเจมาอยากจับ
ได้ครับ
น้องแพนจับเองก็ได้
ผมจับ พี่จับก็ได้ครับ
เดี๋ยวพี่จะจับ
เอางี้ฉุบไหม
ละหนึ่งสองสาม
พี่จับ
<laughs> ปะโถนะอ่ะให้หนูจับเหรอ
ครับผม
ช่วยลุ้นหน่อยขอซาวหน่อยค่ะขอซาว
แทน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 
เอาแล้วไปบดบังเสียงคุณเจมมา
ไม่โอเคโอเคเอาดีดีกว่าเอาดีกว่า
<laughs> อ่ะล้อเล่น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  ถ้าคุณเจมมาพูดว่าหยุดเดี๋ยวน้องแพนจะหยุด
หยุด
อะไรนะ
หยุด
อ๋อนึกว่าหยดหยดอะไรหรอ นะอ่ะมาแล้วทัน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 ใครอ่านไปยิ่งฉุบ
พี่อ่านแล้วกัน
อ๋อ <laughs> ได้แก่คุณ ผู้หญิงหรือผู้ชายดีโอ้ยมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะ คุณ
อ่านสิครับ
อ๋อ โหให้มันลุ้นหน่อยสิของมันมีอยู่ชิ้นเดียว
โอเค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 เอาอย่างนี้ คุณ
ได้แก่คุณ <laughs> คุณจันทราค่ะ
เย้
จันทรางามวิริยะวงศ์ชัยอยู่ไหนคะ อยู่ไหน ยกมือหน่อย
เย้
อยู่นี่ โอ้โห แบกบ้านมาด้วยนะ มาเลย มาเลย อ้าว ขอดูบัตรประชาชนหน่อย ขอดูบัตรประชาล้มล้มล้ม <laughs> เตรียมบัตรประชาชนด้วย
ประชาชน
ขอบัตรประชาชนด้วยนะคุณพี่ เดี๋ยวเราต้องมีการเช็ครายชื่อด้วย
ครับผม
นะ
สัญญาจะไม่เผยแพร่อายุ
<laughs> ต้องสัญญาแหละนะคะ
สัญญาเชิญครับ
เชิญเชิญเชิญเดี๋ยวเราเช็คอายุกันก่อนนะคะ
อ๋อขึ้นบันได
ถ้าขึ้นด้านนี้หนูว่า
บางท่านก็ขึ้นนะครับผม
<laughs> กังฟูแพนด้าแน่นอน <laughs> เมื่อกี้คุณเจมบอกว่าคนไหนนะกรี๊ดเสียงดัง
กังฟูขึ้นมาเลย
คนนี้ใช่ไหมบอกแล้วเหมือนซูโม่เลยตอนแบบอ้อแบบดังๆอ่ะนึกออกไหม
ยอดเลยครับ
300อ่ะ ตอนที่แบบกำลังจะไปสู้กันอ่ะ อย่างนั้นเลย
ใช่แล้วน่ารักมากครับผม
ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ถูกต้องเอาปรบมือดังๆให้คุณจันท ราหน่อยแล้ว ตรงกลางเลยนะคะคุณจันทรา
สวัสดีครับผม
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ตอนนี้น้องแพรเป็นส่วนเกินเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย
อันนี้คืออะไรค่าจ้างผมครับ
ป้าติโถ คุณเจมส์นี่เรามีบริจาคกับศูนย์รักสุนัขหัวหินอ่ะนะคะ
อ่า ครับ
ทีนี้นอกจากว่าเราจะได้ของรางวัลจากคุณเจมส์แล้วนะคะ ตามกำลังศรัทธา คุณพี่หยอด100จริงๆ ตั้งใจหยอด50เราไม่มีทอนนะคะอ่ะโอเค หยอดเลยสาธุป้าติโถนะคะทำบุญ โอ๊ยตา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 ยชอบมี moment นะคะ อะไรนะ มีแมลง อ๋อ เออไปแล้วไปแล้วอ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามอบรางวัลเลยแล้วกันนะคะ คุณเจมส์มอบอ่ะไม่คุณเจมส์มาเลยค่ะ อ่ะ มองกล้องเลยนะคะ เออ อ่ะอีกกล้องหนึ่งอีกกล้องหนึ่ง โอบขนาดนี้นะคะ แทบจะเป็นจิตวิญญาณเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกตามันร้อนๆนะคะ ตามันร้อนๆเปล่านะคะ แดดแรงนะคะแสงมันแรง ตามันร้อนนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ คุณพี่จันทราเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย ถามว่าจริงๆอยากถามนะว่าคุณพี่จันทราเนี่ยมารอวันนี้ตั้งแต่กี่โมง ตั้งแต่เช้า เช้าคือกี่โมง ออกมาเที่ยวก่อน แล้วพอรู้ว่าเจมส์มาก็เลย มารอ
มาจริงๆส่วนใหญ่แฟนคลับก็จะมาเที่ยวก่อนนะเพราะว่าเวลาสมมติไปอย่างวันนี้เขาผมเชื่อหลายๆคนก็คงแบบมากินข้าวก่อนมาชิลก่อนอะไรเงี้ยถึงบอกว่าที่นี่แบบจังหวัดนี้เจ๋งมากเพราะว่า
เออ เออ ใช่ น่ารักไหม
มันเป็นที่ท่องเที่ยวจริงๆอะครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมคะโอเค ทีนี้สุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะคุณเจมส์มาก่อนที่เราจะลาจากกัน
ครับ
เชิญฝากอะไรได้เลยค่ะสำหรับแฟนคลับ
ก็ อยากจะขอบคุณทุกคนที่มานะครับขอบคุณทุกๆคนที่มานะครับวันนี้ทุกคนน่ารักมากอย่าเพิ่งไปครับขอบคุณอยู่ครับผม <laughs> รอเลย
ทำไมดุล่ะ ดุทำไมเออ
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาวันนี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับกลับบ้านนอนหลับฝันดีครับแล้วก็ผมเองก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอทุกคนอีกนะครับสวัสดีครับ
จ้า ปรบมือดังๆให้กับคุณเจ